สวัสดีครับ เห็นป่าวะกล้องเห็นถึงไหน ตรงนี้น่าจะเห็น สวัสดีครับ ผมคือนายสิบประภาสเดชะทิพากรนะครับ เลขที่ สิบเอ็ด ห้องม สี่ทับหนึ่ง สิบเอ็ดเนี่ยคือเลขที่ล่าสุดไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด ถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวแจ้งไว้อ่าม สี่ทับหนึ่ง ใช่ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปวิชาการงานป่ะ ใช่อะไรแหละ ที่เขาให้เก็บห้องเป็นเวลา ห้านาทีหรือ สิบ นาที คนอื่นเขาก็น่าจะล้างจานล้างอะไรกันถ่ายคลิปเร็วๆ แต่ผมจะเปลี่ยนเว้ย ผมจะเก็บห้องทั้งห้องเลย ห้องตอนนี้ค่อนข้างรก เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็ไม่ไม่เพิ่งกลับก็กลับมาสักพักแล้วอาบน้ำอะไรเสร็จ แล้วก็ไม่ได้เก็บแบบจริงๆจังๆทั้งห้องมาหลายวันแล้ว ก็เลยว่าจะเก็บทั้งห้องเลย มันก็จะนานเกิน ห้า นาทีแน่ๆ แต่เดี๋ยวผมจะทำช่วงที่ผมเก็บนะให้แบบเร็วๆฟุ๊บๆๆมันก็จะได้ประหยัดเวลา ผมจะได้ทำได้หลายๆอย่าง โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเก็บหนังสือกับชุดที่วันนี้ผมใส่มาก่อน แต่ก่อนอื่นต้องตั้งกล้องก่อนนะ อืม นี่นี่จะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะหามุมก่อน อืมโอเค แถวแถวนี้ก็ได้แล้วมั้ง นี่ผมจะเก็บโซนนี้ โอ้เขียนยาวจังเลย ผมจะเก็บโซนนี้ก่อน โอเค แล้วก็ไปเลย ส่วนเสื้อนี้ เสื้อนี้เป็นเสื้อคลุม ผมใส่ประจำเลย เดี๋ยวผมจะทำการแขวนไว้บนตู้ นี่ตู้เสื้อผ้าผมเอง ตู้แล้วก็กระเป๋านักเรียน เดี๋ยวต้องรื้อออกมาดูว่ามีหนังสือมีอะไรให้เก็บบ้าง ไปต่อ
Yeah, you can call me lover boy. They say I throw my heart around. And you can be my lover girl. I'll pick you up, drive you around. I'll show you how to fall in love. We'll be the talk of all the town. Now everybody wants to be like us. They're getting jealous, feel it now. Oh wow. Kill the lights, so baby close your eyes. The way you're looking at me, you got me mesmerized.
เจอนี่ด้วย นี่ นี่ครับ นี่คือ เอ่อ ที่ใส่ชีทที่ผมใช้ตอนอยู่มหนึ่งนะ มีนี่ด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ สมุดฝากตังโรงเรียนสามเสน มีอยู่ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาท ครูห้องสมุดพาไปฝากแล้วมั้ง ผมจะเอามาใช้เก็บชีทด้วยนะ ตั้งแต่มหนึ่งแล้วล่ะ พอมหนึ่งเสร็จก็เรียนออนไลน์ซะเยอะก็ไม่ค่อยได้ไปเนาะ มีอะไรอีกอ่ะ โอ้ มีกระดาษเปล่า มีรูปวาด โอ้ มีรูปสมัยมหนึ่งด้วย มีกระดาษใหญ่ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เก็บห้องต่อดีกว่า ชีตเนี่ย ชีต ชีตวิชาต่างๆที่อยู่ในซองนี่ผมก็จะเอามาใส่ในนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ดีจริงๆ ต่อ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 
Something I can't escape. Feel like I'm lost in space. You got that good loving. Girl, if you leave me, I might throw my heart away. You know my heart can't take the break. Nothing will ever be the same. We'll meet again some other day. Oh yeah, it's such a shame. Somehow the love came to an end. You started talking.
นี่ตอนนี้ผมจัดหนังสือเสร็จแล้วนะครับ นี่พวกหนังสือพวกชีตนะตอนนี้แบ่งเป็นกองกองเรียบร้อยเลยตามหมวดหมู่ของมัน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเก็บรอบๆนี้นะจีปาถะเล็กๆน้อยๆให้ตรงนี้มันดูดีขึ้นเสร็จแล้วผมน่าจะจัดเตียงหรือไม่ก็จัดตรงนี้ ไปตรงนี้มีไม้แขวนเสื้ออยู่นิดหน่อย
Talking to a tool. You're telling lies to all your friends. But you know damn well it should be me. But I'm moving on, doing my best. Now everybody whispers things about us. You're
เจอดัมเบลด้วย หกกิโล อืม อืม เหนื่อยละ โย นี่ไงนี่ไง อ่าหนักไม่ไหวแล้ว
Hearing voices in your head, can't forget. Kill the lights, so baby close your eyes. The way you're looking at me, you got me mesmerized. Something I can't escape. Feel like I'm lost in space. You got that good.
โอเค เสร็จแล้ว สำหรับโซนแรกนี่สะอาดเรียบร้อยเลย ต่อไปเราก็จะเก็บโซนที่สองก็คือเตียง นี่เดี๋ยวหันกล้อง อืมแป๊บหนึ่งนะ ปรับมุมกล้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่ละ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ถ่ายดีกว่า มาถ่ายบนโต๊ะแทน เออดูดีขึ้นเยอะอยู่ นี่เดี๋ยวผมจะเก็บเตียงรอบๆนี้ คืนนี้จะได้นอนสบายๆเลย อ่าพวกนี้เป็นผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวเดี๋ยวเราจะโยนไปที่ ห้องน้ำ ตูม ฮ่าฮ่าฮ่า
Love it. Girl, if you leave me, I might throw my heart Away. You know.
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะสะบัดเตียงนะ เพื่อให้พวกขี้ฝุ่นมันออกไปให้หมดอึ๊บ เตียงจะได้สะอาดสะอาด สะบัดผ้าปูเออสะบัดผ้าปูไม่ใช่สะบัดเตียงแหมใครมันจะสะบัดเตียงได้อึ๊บ
My heart can't take the break. Nothing will ever be.
อ่ะสะบัดเสร็จแล้วตอนนี้ขี้ฝุ่นน่าจะออกหมดละเดี๋ยวผมจะดึงผ้าปูรอบๆเตียงให้มันตึงๆนะ เออคลิปยาวกี่นาทีแล้ววะ วายคลิปยาวยี่สิบสองนาทีแล้วแย่แล้ว รีบหน่อย ฮึบ
The same. We'll meet again some other day.
อ่าเสร็จแล้วตรงเตียงเสร็จเสร็จแล้วตอนนี้ทั้งห้องผมก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปเอาไม้กวาดมากวาดรอบๆพวกเศษขี้ฝุ่นที่มันกระเด็นออกมาจากเตียงเมื่อกี้อีกสักรอบหนึ่งให้มัน ให้มันสะอาดสะอาดเสร็จแล้วเราก็น่าจะจบคลิปนี้ได้แล้วเพราะว่าก็ ยี่สิบนาทีกว่าแล้วนะคลิปเต็มๆเออเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่ออีกน่าจะนานใช้ได้เลย ดูนะดู before before นี่ไม่มีอะไรเลยนะสะอาดสะอาด
You know my heart can't take the break. Nothing will ever be the same. We'll meet again some other day. Oh yeah, oh yeah.
นี่นะ after เห็นป่าวะในกล้องเดี๋ยวขยับใกล้ๆนี่ให้ดูหุ่น โอ้ยเงาบังหมด เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งก่อน อึ๊บ โอ้ยโอ้ย อ่ะก็ สวัสดีครูที่ดูอยู่อีกรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็จัดห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ่อเดี๋ยวจะฉายห้องให้ดูอีกสักรอบหนึ่งก่อนจะปิดคลิปแล้วกันแต่ตอนนี้ผมก็มาบอกอีกทีว่าตอนผมชื่อสิปภาสเดชะธิภากรนะอยู่ห้องม สี่ทับหนึ่งเลขที่สิบเอ็ด อึ๊บ บอกไว้กันลืมขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะ คลิปตอนนี้ก็ยาว สามสิบเอ็ดนาทีสิบแปดวินาทีนะสำหรับตอนนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาดูทั้งห้องนี่คือเตียงที่ผมจัดไว้ นี่เตียงสะอาดสะอาดเลยแล้วก็กวาดห้องแล้วด้วย แล้วก็ทางนี้ก็มีแทมโบลีนกับกล่องหนังสือที่รกอยู่ตอนแรก แล้วก็ชุดที่เลอะเลอะอยู่ตอนแรก ถ้าคุณอยากรู้ว่าตอนแรกเป็นไงก็กลับไปดูตอนแรกใหม่อีกสักรอบหนึ่งตอนแรกสุดเลยคุณก็จะเห็นว่าโอ้ตรงนี้รกมากเลยมีหนังสือทุกอย่างแล้วก็มีชุดที่วันนี้ไปเรียนวางอยู่ด้วยก็นี่เดี๋ยวเห็นหน้าไหมครับก็มีผมอยู่คนเดียวเนี่ยแหละทั้งห้องเนี่ยครูก็น่าจะเห็นผมตอนแรกแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา ก็จัดห้องจนเสร็จ เห็นป่าวะ ไม่เห็น เห็นแล้วมั้งก็เดี๋ยวรอดูในฟุตแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ห้องอีกทีหนึ่งโอเค โอเคก็ไปแล้วครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็สามสิบสองนาทีแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ